รู้ไหมว่าก่อนไฟฟ้าจะมาถึงบ้านเราเนี่ยมันผ่านสัญญาณรบกวนมามากน้อยขนาดไหนนะมาดูนี้ครับเริ่มต้นเป็นสัญญาณ sine wave พอได้มาถึงบ้านเรามันจะกลายเป็นสัญญาณหนามๆแบบนี้เลยนะคือสัญญาณรบกวนนะครับแต่ถ้าผ่านฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยสัญญาณ sine ก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมคือตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวปลั๊กกันกวนหน้าตาแบบนี้เลย มันจะมีตัว R และตัว C หรือตัว L เนี่ยแหละครับผมเป็นตัวฟิลเตอร์สัญญาณความถี่สูง ส่วนขนาดเนี่ยวัดให้ดูตามนี้เลยนะครับผมใครดูไม่ทันก็ไปดูในรายละเอียดสินค้าได้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับมีแบบสวิตช์ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากสวิตช์แล้วก็ยังมีฟิวส์ด้วยไหนดูฟิวส์หน่อยนะครับแงะออกมาก็จะเห็นฟิวส์แบบนี้นะครับนะแล้วมาดูขนาดสินค้ากันดีกว่านะครับผมมาวัดให้ดูแบบนี้เลยใครดูไม่ทันก็ไปดูในรายละเอียดสินค้าได้เลยนะครับอุปกรณ์กันกวนตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สร้างอุปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมา และต้องการให้สัญญาณมันเสถียรไม่เกิดการลั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องใช้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปลองใช้ดูนะครับ ตัวกันกวน